ด่วนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาให้ทักษิณจำคุก 1 ปี หลังจากที่ พิจารณาการบังคับคดีนักโทษเทวดาชั้น 14 ก่อนหน้านี้ เห็นว่าไม่เป็นไปตามระเบียบ ของทางกรมราชทัณฑ์ทั้งเรื่องของการส่งตัวทั้งเรื่องของการรับโทษทำให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ ต้อง เรียกว่า ถูกโทษ จำคุกและก็ขังคุกขณะนี้เจ้าหน้าที่เรือนจำกำลังพานายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปเรียกว่า ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปซึ่งต้องดูว่าการ จำคุกอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยจะ ใช้วิธีการคุมขังนอกเรือนจำหรือในเรือนจำก็ต้องอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่และก็ดุลยพินิจของกรมราชทัณฑ์ด้วยนี่คือสถานการณ์ล่าสุดอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณติดคุกไม่รอดศาลฎีกาพิจารณาแล้วก็ลงโทษ1 ปีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป